ตั้งแต่จบออกจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬามาตั้งร้านยา เราพบว่าปัญหาสุขภาพของคน ยาไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งหมด และการใช้ยาใช้เคมีมาก ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่สามารถเป็นทั้งยาอาหารและก็เครื่องสำอางได้ ก็คือผลิตภัณฑ์จากผึ้ง ผึ้งที่เราเลี้ยงคือผึ้ง Apis mellifera คือผึ้งที่มนุษย์เราเลี้ยงมันมาตั้งแต่ต้นกำเนิดอยู่แถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นผึ้งที่น่ารักและอยู่กับคนได้ตลอด
บี โปรดักส์ อินดัสตรี้ จำกัด รับซื้อน้ำผึ้งจากกลุ่มเครือข่ายผู้เลี้ยงผึ้งทั่วภาคเหนือ
ในเครือข่ายของเราตรงนี้สามารถส่งน้ำผึ้งให้เราได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ตัน
แต่การรับซื้อน้ำผึ้งปริมาณหลายร้อยตันต้องใช้ทุนจำนวนมาก
ก็เริ่มต้นไปกู้ที่ไหนก็ไม่ได้เลย ในเวลาประมาณ สาม ปีกว่าที่เราเริ่มต้นธุรกิจ เราใช้เงินที่ขายสินค้ามาใช้หมุนเวียน ถามว่ามันจะโตเร็วไหมไม่เร็ว พอเราได้เงินจากธกสเนี่ยนะคะ เราโตขึ้นสามารถขยายตรงนี้ได้
กว่า สามสิบ ปี วันนี้ บี โปรดักส์ อินดัสตรี้ จำกัด กำลังก้าวเข้าสู่ตลาดสากล
สองพันห้าร้อยสามสิบ เราเลี้ยงเพื่อใช้ในประเทศ แต่ปัจจุบันเราเลี้ยงเพื่ออุตสาหกรรมที่ส่งออกด้วย
ด้วยกระบวนการผลิตที่สะอาด ปลอดภัย พิถีพิถันทุกขั้นตอน มาตรฐาน จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี เพื่อให้ได้น้ำผึ้งและผลิตภัณฑ์ต่างๆจากผึ้งที่มีคุณภาพ ส่งถึงมือผู้บริโภค ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ
ผลิตภัณฑ์จากผึ้งเนี่ยหลักจริงๆก็คือน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็รอยัลเจลลี่หรือนมผึ้ง ซึ่งใครๆก็จะเรียกว่าอาหารทิพย์ เกสรผึ้งหรือบีโพเลนนะคะ สุดท้ายก็คือชันผึ้ง พอพริสนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยม เกษตรกรมีที่ขายมากขึ้น รายได้เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เราอย่างเดียวก็กระจายไปที่เกษตรกรเครือข่ายเราด้วย
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เคียงคู่รู้ค่าประชาชน